สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EV Bike ครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รุ่น LION SKS Z2 นะครับ เดี๋ยวพูดให้ฟังก่อนว่าตอนเนี้ย รุ่นนี้นะ LION SKS Z2 หรือจะเป็น LION ที่จดทะเบียนได้นะ ก็คือว่าจะมีตอนนี้ที่จดทะเบียนได้ของตระกูล LION ก็จะมี LION SKS Z2 LION Q1 Smart แล้วก็ LION รุ่นที่มันคล้ายๆเวสป้าครับผมจำชื่อรุ่นไม่ได้เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรุ่นนี้ก่อนสำหรับตัว LION SKS Z2 จดทะเบียน นี่จดทะเบียนยังไง จดทะเบียนทางร้านเป็นคนดำเนินการจดทะเบียนให้หมดทุกอย่าง ก็คือว่าลูกค้าซื้อไปทางร้านเดี๋ยวดำเนินการเรื่องจดทะเบียนให้ก็คือมีเล่มเขียว ป้ายทะเบียนสามารถใช้งานได้จริงตามท้องถนนตำรวจไม่จับเพราะว่าเรามีเล่มทะเบียนด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยจะบอกก่อนว่าพิเศษยังไง ตอนเนี้ยรุ่นเนี้ยสามารถผ่อนผ่านไฟแนนซ์กรุงศรีออโต้ได้แล้ว แล้วถามว่าต้องผ่อนยังไง ก็คือรายละเอียดตรงนั้นสามารถติดต่อทางร้านได้ ก็คือเดี๋ยวทางร้านจะดำเนินการเรื่อง คุยกับไฟแนนซ์ติดต่อไฟแนนซ์ให้ แต่เบื้องต้นเนาะเบื้องต้นของสำหรับรุ่นที่จะผ่อนผ่านไฟแนนซ์กรุงศรีนะมันมีอยู่2อย่าง 1 คือ เครดิตดีฟรีดาวน์เครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์คือจัดได้เต็มสามารถ ฟรีดาวน์เลยออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว แล้วก็รอผ่อนอย่างเดียว ก็จะมีพรบจดทะเบียน จะมีแถมให้พรบจดทะเบียนแผ่นป้ายภาษี แล้วก็ประกันรถหาย 1 ปีจะมีแถมให้ 2เครดิตไม่ดี เครดิตไม่ดีคือพี่ๆเพื่อนๆที่เคยติดแบ็คลิสต์มา หรือเคยผ่อนมาแล้วแบบติดแบ็คลิสต์อย่างนี้เนาะ หรือว่า อาจจะติดอะไรสักอย่างมา มันก็สามารถแก้ไขได้ตรงที่ว่าเราก็ต้องใช้เงินดาวน์เข้าไปช่วยประมาณ 10%ครับ ก็ใช้เงินประมาณออกรถประมาณ 4,390 บาท หรือจะมากกว่านั้นแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆได้เลย โอเคสำหรับ 2 คันนี้นะก็คือสีฟ้ากับสีเทา 2 คันนี้ก็คือเราก็ ทำเรื่อง การที่ทำเรื่องผ่อนผันไฟแนนซ์เนี่ยจะเป็นรถเดิมนะครับ เป็นตัวรถเดิมส่วนของแต่งเราจ่ายแยกต่างหากทางร้าน 2 คันนี้เราจะทำการ ส่งมอบให้ลูกค้าเพราะเราจัดแต่งเสร็จแล้ว จริง ๆ รุ่นเนี้ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สีเนาะก็จะมีสีอย่างที่เห็นเนี่ยสีเทาเอ้ย รุ่นเนี้ยมีด้วยกัน 6 สีเอาใหม่ แรก ๆ เลยมันจะมาสีฟ้า สีฟ้า สีขาว สีส้ม สีน้ำเงิน ส่วนสีเทาจะเพิ่งมาใหม่เป็นล็อตที่ 2 นี่ ตอนนี้เป็นเข้ามาเป็นล็อตที่ 2 นะ สีเทาก็จะมีสีเทาแล้วก็สีแดงเข้ามา สีแดงนู่นตัวนู้น อยู่นู้นสีแดง สีแดงสดใส แต่ที่ยังไม่รีวิวเพราะว่า เอ้ยไม่ใช่เรารีวิวไปแล้วที่ยังไม่เอามาเพราะว่าวันนี้เราจะ มารีวิวรถที่แต่งแล้วก็เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับโอเค ผมพามาดูคันนี้ก่อน อย่างคันเนี้ยเป็นสีเทาตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะสีเทาตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสำหรับพี่ๆเพื่อนยังไม่เห็นคลิปเต็มที่เรารีวิวเต็มย้อนกลับไปดูได้นะ เดี๋ยวผมบอกคร่าวๆคือรุ่นเนี้ยจะสเปครถเนี่ยมอเตอร์ 2,000 วัตต์ล้อ 12 นิ้ว แบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์ ส่วนล้อ 12 นิ้วเนี่ยมันจะขนาดเท่าไหร่รู้ไหม ขนาดก็จะเท่ากับพวกมอเตอร์ไซค์น้ำมันทั่วไปอย่างพวกสกูปปี้ ฟีโน่ ลีดตอนนี้ที่กำลังมาเนาะก็จะขนาดล้อเท่ากันสามารถใช้ยางเบอร์เดียวกันได้ ทดแทนกันได้นะครับโอเค ด้วยเอกลักษณ์ของตัว LION SKS Z2 เนาะ เขาจะเป็นเพจโลโก้ตัวนี้นี่ SKS Z2 แล้วก็เป็น Lion EV ตรงนี้ก็คือเนี่ยนี่คือเอกลักษณ์ของเขาเป็นเพจเหล็ก เพิ่มความพรีเมียมและความสวยงามได้ ซึ่งในราคาของตัวรถเดิมๆทั้งคันก็ไม่แพงนะ 43,900 บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิป แล้วก็ ที่พูดทุกคลิปเลยอย่าง LION SKS Z2 เนี่ยเขาจะเรียง number รถแต่ละรุ่นอย่างคันนี้เป็น 0542 รถสี คือ 542 เนี่ยก็คือจะมีแค่คันนี้คันเดียวนะ แล้วก็เป็นแค่สีเทาสีเดียวนะ ทุกคันเขาจะ run number ออกไป โอเค อย่างคันนี้เราทำอะไรไปบ้าง คันนี้เราทำการเปลี่ยน swing arm หลัง ชุดหลังก่อน เปลี่ยน swing arm หลัง bush arm น็อตเลดแล้วก็ตัวเราใส่คันนี้ใส่โช้ค YS sub tank ของแท้นะครับ สีทอง กระปุกทองสปริงดำตัวนี้ แล้วก็ bush arm ที่เราใส่เนาะ ถัดมาคันนี้ ทำกล่อง EM 100ด้วย ใส่กล่องจูน wiring สายไฟใหม่ เดินระบบสายไฟใหม่ เปลี่ยนสายไฟใหม่ ทนความร้อนสูง เราจะเก็บไว้ข้างล่างนี้ เราจะไม่ไว้ใน U-box นะ เพราะมันจะร้อน คือเราให้อากาศมันถ่ายเทได้ดี แล้วก็ทำการปาดเบาะเปลี่ยนผ้าเป็นสีแดง ก็คือเป็นร้านประจำของร้านเนาะ ด้วยความปาดเขาจะ ผมจะไม่ปาดจนบางเกินไป แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป ให้มันทรงมันกำลังดี คือเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วก็คมของมันมันจะสวยเข้ากับตัวรถมิติมันจะเข้ากับตัวรถ โอเค มาดูชุดหน้ากันต่อ คือชุดหน้าคันเนี้ยเป็นชุดหน้าเดิมๆนะครับ โช้คเดิม ปั๊มเดิมใบดิสเดิมไม่ได้แต่งนะ แต่แค่เราทำการโหลดหน้าอัดน้ำมันโช้คใหม่เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่ให้มีความขี่หนึบขึ้น เพราะว่าคันนี้จะมีความเร็วสูงขึ้นก็ประมาณน่าจะร้อยร้อยหน่อยๆเนาะโอเค สำหรับตัวนี้อย่างที่เห็นเนี่ยโช้คหน้าเป็น CNC มาแล้ว ปั๊ม4 pot หมุดแดง แล้วก็ ลูกเล่นจุดสีแดงๆนี่มา อันนี้ sub tank หลอกนะ สามารถถอดออกได้ ใบดิสขนาด 220 มิล เป็นหมุดสีแดงนะครับ โอเค แล้วก็ถัดมาตัวนี้เราทำการเปลี่ยนหน้าจอแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแฮนด์คาร์บอนกับตุ๊กตาแฮนด์ CNC สีดำนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ DKD อย่างเงี้ยตัวนี้หน้าจอ DKD ส่วนตัวผมชอบหน้าจอตัวนี้ โอเค พอเราเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนหน้าจอไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนไมค์ไปแล้วอ่ะเราต้องทำการย้ายไฟเลี้ยวเข้าไปอยู่ที่ไฟหน้านะ มันจะเป็นยังไงมาดูกัน เราทำการติดตั้งไฟเลี้ยวไว้ตรงนี้ นี่ ไว้ตรงนี้เลย ก็คือตรงนี้ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉิน แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวา นี่ครับ นี่ มาตอนนี้ฝนตกอยู่ ผมคือจะอธิบายให้ฟังว่ารถไฟฟ้า ลุยฝนได้ไหมขี่ลุยฝนได้ไหมขี่เป็นยังไงพังไหมไม่พังนะครับ ก็คือขี่ได้ปกติ เพราะว่า เราให้นึกภาพตามเหมือนรถน้ำมันเนาะ รถน้ำมันเนี่ย พวกหน้าจอต่างๆมันก็ใช้กระแสไฟเหมือนกันนะที่มาจากแบตเตอรี่ก็เหมือนกันครับพวกนี้เขาก็เป็นกระแสไฟที่มาจากแบตเตอรี่เหมือนกันก็คือพวกหน้าจอสวิตช์ไฟเลี้ยวไฟหน้าอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ถามว่ามอเตอร์เนี่ยลุยฝนได้ไหมขี่ลุยน้ำท่วมได้ไหมลุยได้นะแต่ไม่ใช่คือเราต้องลุยไปเลยนะไม่ใช่ว่า ไปจอดแช่คาน้ำท่วมอันนั้นน้ำเข้ามอเตอร์แต่ถามว่าน้ำเข้ามอเตอร์เป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรนะมันก็ซ่อมได้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคันสีฟ้ากันต่อครับโหตอนนี้ฝนตกแรงมาก แต่มันได้รีวิวไปแล้วเนาะเอาให้จบโอเค นี่อย่างพอเป็นคันสีฟ้าคือสเต็ปการแต่งฮอนสีฟ้าก็จะมีเพิ่มขึ้นมาในส่วนของตัวล้อหน้าล้อแม็กหน้าตัวนี้เป็นแม็กสีทอง แต่ชุดหลังเนี่ยเราใช้เหมือนกันนะเนี่ยอันล้อเราเปลี่ยนคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กหน้าโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คแล้วก็ทำการ ติดตั้งกล่องเหมือนกัน คือสเต็ปของร้านเนี่ยที่ลูกค้ามาแต่งเนี่ยก็จะประมาณว่าลักษณะนี้เนาะไม่ใช่ของที่ร้านหรอกเกือบทุกที่เนาะเขาจะแต่งคือมาพูดเรื่องของแต่งกันคือมันก็จะมีเปลี่ยนล้อแม็ก เปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนไม้เปลี่ยนสวิงอาร์มหลังเปลี่ยนโช้คหลังอะไรอย่างนี้นะครับปาดเบาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ บางคนก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรก็คือผมว่าแต่งประมาณนี้กำลังดีนะคือมันกำลังดูแบบดูพอดีกำลังสวยเนาะแต่คราวนี้ใช้โช้คสีทองเนาะเป็นของโอลินก๊อปตัวเนี้ยก็คือเราใช้โช้คตัวนี้นี่มอเตอร์ 2,000 วัตต์ คือรุ่นใหม่ผมว่ามันล้อมันใหญ่ล้อมัน 12 นิ้วเนี่ยผมว่า มันตอบโจทย์ต่อการใช้งานสำหรับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันทดแทนรถน้ำมันรถมีทะเบียนเนาะ คือผมว่าโดยรวมก็สวยดีส่วนคันสีฟ้าเนี่ยต้องบอกตรงว่าสเต็ปเนี้ยแต่งไปหลายคันแล้วแล้วก็อาจจะไม่รีวิวอะไรมากก็อาจจะคล้ายๆกันเดี๋ยวพี่เพื่อนๆจะเบื่อผมซะก่อนเนาะ มาพูดเรื่อง ฝนตกน้ำท่วมกันต่อดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะฝนตกอะไรเงี้ยน้ำมันจะเข้าอะไรชุดเนี้ยชุดพวกไม้พวกอะไรเงี้ย จริงๆมันก็ไม่เป็นไรนะครับมันไม่ได้อ่อนแอมันไม่ได้อ่อนแออย่างพี่ๆเพื่อนๆคิดกันนะมันก็ทนทานอยู่นะครับเพราะว่าเขาได้ผ่านการเขาเรียกว่าผ่านการทดสอบผ่านการตรวจสอบมาแล้วว่าสามารถโดนน้ำโดนฝนได้ลุยฝนได้อะไรอย่างนี้นะครับไม่ถึงกับว่าโดนปุ๊บพังเลยนะหน้าจอโดนน้ำโดนอะไรปุ๊บมันไม่ใช่พังนะครับมันก็คือสามารถใช้งานได้จริงใช้งานได้จริงก็ลุยน้ำลุยฝนได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าก็มีคลิปหลายๆคลิปแล้วเนาะที่เขาทดสอบกันว่าไปขี่ลุยน้ำลุยฝนลุยน้ำท่วมเป็นยังไงเนาะก็มีเยอะแล้วโอเค ยังไงพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook ได้หรือว่าคอมเมนต์ YouTube หรือว่า Line @Official เข้ามาติดต่อได้นะครับหรือจะโทรหาบ๊อบโดยตรงก็ได้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจกำลังอยากจะมาเล่นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันเนาะสามารถที่จะปรึกษากันได้ถามบ๊อบเข้ามาได้ครับแต่ถ้าสายไหนไม่ค่อยรับก็โทรมาอีกทีก็ได้นะเพราะว่าต้องบอกว่าติดคุยหลายสายมากแล้วก็บางทีสายซ้อนสายเล็กก็เดี๋ยวถ้าไงผมโทรกลับแน่นอน โอเค ก็ถ้าสนใจตอนนี้ก็มีบริการไฟแนนซ์แล้วก็ง่ายมากขึ้นต่อการที่เราจะใช้เงินเนาะไม่จำเป็นต้องไปใช้เงินก้อนที่จะจบคันนี้ 40,000 50,000 60,000 อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สามารถที่จะ ใช้ไฟแนนซ์ได้เพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ยอย่าง24งวดก็คือ2ปีเนี่ยก็ตกประมาณเดือนละประมาณ 2,000 นิดๆ 2,100 2,200 ผมจำไม่ได้ส่วน36งวด1ปีเนี่ยเอ้ย3ปีเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเดือนละพันกลางๆนะเนี่ย 1,600 ผมจำไม่ได้ 1,500 1,600 ราวๆนี้เนาะแต่พี่ๆเพื่อนที่จะดาวเพิ่มเข้าไปอีกก็สามารถปรึกษาเข้ามาได้อยากจะดาว 5,000 ดาว 7,000 อะไรเงี้ยเพื่อให้ยอดการผ่อนมันลดลงก็ทำได้สบายๆนะเพราะว่าผมว่าผ่อน3ปีเดือนละ 1,500 1,600 เนี่ยผมว่าสบายๆนะเราก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่จะใช้ไป ทดแทนรถน้ำมันได้ด้วยหนึ่งก็คือแบบเรื่องของการผ่อนก็ราคาถูกกว่า2ก็คือประหยัดน้ำมันไม่ต้องมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ต้องมีอะไรเลยก็คือดูแลแค่ในส่วนของตัวยางหน้าลมยางหน้าลมยางหลังอะไรเงี้ยให้มันพอดิบพอดีแล้วก็ ให้แล้วก็ดูเรื่องของจุดหมุนต่างๆก็คือพวกลูกปืนล้อ พวก จุดหมุนต่างๆอ่ะล้อหน้าล้อหลังมอเตอร์อะไรเงี้ยจริงๆมอเตอร์ก็ไม่ได้ดูแลแล้วมากมายโอเคสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรถตัวจริงได้ทุกสาขาของเรานะครับเราก็มีที่โคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิสามารถเข้าไปปรึกษาทาง พนักงานขายของเราได้เลยว่าผมอยากจะผ่อนหรือผมอยากจะซื้อสดอยากจะแต่งอะไรแบบนี้เพราะว่าทางร้านเราก็มีบริการให้เหมือนกันหมดทุกสาขานะครับ ถ้าจะซื้อรถไฟฟ้าก็อย่าลืมนึกถึงร้าน BBB EVBIKE เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพราะว่าเรามีบริการหลังการขายบริการอัปเกรดตกแต่งซ่อมบำรุง service อะไรต่างๆแล้วก็เรื่องของการเคลมมีการรับประกันต่างๆเพราะเราเป็นตัวแทนของบริษัทไลออนโดยตรงนะครับสามารถที่จะ ไฟให้ลูกค้าได้ว่ารถเกิดจากปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าทางร้านเรามีบริการครบวงจรพูดง่ายคือครบวงจรไม่ได้ว่าเพิ่งมาขายรถไฟฟ้าแล้วก็ ทิ้งกันนะครับแล้วก็ ดูแลให้เต็มที่นะครับโอเคยังไงก็ฝากร้าน BBB EV Bike ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวบ๊อบจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกหลากหลายรุ่นมากมายให้พี่เพื่อนๆ ได้เห็นกันที่กำลังอยากจะมาเล่นไฟฟ้าสำหรับพี่เพื่อนๆที่กังวลจะมาเล่นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็สามารถปรึกษาบ๊อบก่อนได้เนาะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดผมจากผมคนที่เคยเล่นมาแล้วผมคิดว่าดีกว่ารถน้ำมันอีกด้วยซ้ำนะครับโอเค แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ